ตื่นตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าตั้งมากมายความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่างความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Oh baby, baby, I มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi สักขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง
ไอ้ลงพี่ลงค่าจอดรถด้วย
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ใน รายการ AKTV ครับผม อยู่ในตอน Meeting AK ครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการครับ เรามาดู รถก่อนดีกว่า ว่ามีใครมาบ้าง คันนี้เลยครับผม เป็นรถของเสียเต๋อครับผมคันนี้ก็โอเค แรงดีแรงดีคันนี้ก็เป็นของคุณโบโซ่ครับผม ทางนี้ครับ ใครเป็นรถยี่ห้อเดียวกันก็ติดต่อถามกับเขาว่าดวลกันได้ อันนี้เป็นของ คุณชื่นครับ เราจะเห็นได้ว่า นักเลงขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมยืมก่อนแล้วกัน เพื่อเราจะมาดูคันต่อไป เอามาดูคันนี้ครับ จุดเด่นอยู่ที่แม็กครับผม มาครับ ตอนนี้เรามี พิธีกรรับเชิญครับผมเป็นเชียโนง เชียโนงครับผม โชว์หลังนะครับ โชว์หลัง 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 โชว์หลังไม่รอยอะไร โวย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 
สายเลือด AK สายเลือด
AK ครับผม เรามาชมรถคันต่อไปครับผมเชียโนงอธิบายนะครับคันนี้เป็นของใครครับ
คันนี้เป็นของสมมตินะครับ ก็
ถ้าพูดเรื่องการเมืองต้องหลัง
ไม่มีอะไรมากครับ
ขโมยแม่มาครับ
ลิ้นหน้าลงลิ้นหน้าแม็ก17 VMP
รู้เรื่องคันนี้ทุบได้ไหม
คันนี้เหรอ
ทุบได้ไหมฮะ
คันนี้ครับ ผมซื้อมาโล20คันนี้ผมซื้อมาโล20
เป็นรถของเสียโหนงเอง
ใช่รถของเสียโหนงเองก็ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ก็ supercharge สภาพข้างนอกเดิมๆแต่ข้างใน supercharge กล่องเอฟคอนของเอฟคอน และจับจูน
เอามาอยู่คันนี้อันนี้เป็นที่เด็ดครับ ผมจะบอกว่า
คันนี้เหรอ
เป็นรถของผู้ชายที่อ่อนแอที่สุดในโลกครับผม มันกวกครับมันกวกรถของมากวกรถของมากวก รถของคุณดีมครับผม จักรพงษ์แสงทองเห็นไหมวะ เป็นรถของ
ไปแล้ว หนีจากเนี่ย
เอามันไปไหนวะ
เยี่ยมเยี่ยม
รถนี้โอ้โหแนะนำเลยวีออสคันนี้
แนะนำเลย
AK ครับ
แนะนำเลย
รถของใครรถของ คุณนุ้ยครับผม คุณนุ้ยคันนี้ โอ้โหแนะนำว่ารถสวยมาก เพราะแบบเหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย โอเค ดูรถคันต่อไปแล้วจะรู้ว่า มันแรงจริง ตอนนี้
ขอบคุณเสียหน่องนะฮะข้าวต้มเมืองเอกฮะ
มาที่คันนี้ครับผมเป็นรถของแหลม ระหึ่มครับทางวงงาน เครื่องเสียงแรงมาก ดูเลยครับ อาจจะมืดๆไปหน่อย
กูอยากจะรู้จริงๆบ้านกูมีที่นอนดีๆไม่นอนเอา
เดี๋ยวดิกูโฆษณารถมึงอยู่ อันนี้ก็
อยากตามสว่างก็เชิญที่บูธดีเจนะฮะ
เรามาอยู่ที่คันสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นของแก๊ง AK ครับอันนี้เป็นรถของ รถของซับครับ เครื่องเสียงก็เท่าที่เห็นครับผม เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์กับ คุณชื่นครับชื่น AK ครับAK number เท่าไหร่ครับ
21ครับ
AK 21รู้สึกยังไงครับกับงานวันนี้
มันมากครับมันมาก
มันยังไงมันยังไง
เสียมอส
มั่วนะครับวันนี้
แล้วระหว่างกินกับผมกับกินกับรุ่นพี่คุณเนี่ยอันไหนมันกว่ากันครับ
มันกินกับเพื่อนครับมัน
งั้นเวลาคุณกินกับรุ่นพี่ผมก็ เลิกไปกินกับรุ่นพี่ครับมากินกับผมดีกว่าอย่าไปกลัวครับแค่รุ่นพี่ ก็เหมือนกัน เรามาคุยกับ นี่ครับ คนนี้เลยคนนี้เลย คุณแหลมครับมันไหมครับวันนี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เลย
ยังไม่ลอยยังไม่ลอยไม่ถ่ายไม่ลอยไม่ถ่ายให้เมาอ่ะ
โอ้ยมีเที่ยไม่กัน
ให้เมาอ่ะไม่ถ่าย จะไฟธรรมดาหรือไฟลอยไฟลอยได้ไหม
เดี๋ยวเรามาอยู่ที่บูธดีเจครับ อันนี้ผมแนะนำมากว่า
อันว่าเจ๊น้อยหอยเหม็นมาติ
น่าเห็นไหมผม
แต่ว่า
นะ
ถ้าว่าเหม็นนั่นลูกสาวเราก็จีดมอยู่หรอกว่าเป็นตาฮักว่าเถอะลูกสาวเราก็ได้
วะ
แม่งจัดไว้สัตว์
อันนี้เป็นออกมอนิเตอร์ของ
มักแห้งว่าเถอะน่ารัก
AK นะฮะ นี่ออก AK เขาดูอย่างนี้ฮะ
บูธดีเจฮะอันนี้บูธดีเจบูธดีเจ
อันนี้บูธดีเจนะฮะวันนี้
ห้ามลอกเลียนแบบนะฮะมีที่นี่ที่เดียว
บอกเข้าไปว่าอันนี้เป็นบูธดีเจ
บูธดีเจนะครับผมตอนนี้
บูธดีเจสิงห์
โอ้ยล้วงล้วงว้าว
โอ้ยดูดไม่เคยเนี่ย
อ่าฮะ meeting วันนี้เราก็ได้รู้ว่าดีเจของ AK อ่ะ
อย่ามาแต่ง
เร็วขนาดไหนนะครับ จังไรมาก ครับผมก็ บรรยากาศวันนี้ก็
อันบักผักในกล้องนั่นนะกูว่าเลี้ยวกูอีกกูว่า เบิดซะนั่น อย่าถามอย่าว่าผู้อื่นเจ้าของนั่นจะแม่นเปลี่ยนคัก
พอก่อนมึงพอกันมึง
โอ้
ขอโทษมึงขอโทษ
ย อันลักหนีผู้สาวมากินเหล้าจนเขาป๋า
ครับ
เขากันนายมาเถอะเขากันเพีย แม่นเก่งคักหนีเขาตัวแต่เขาจนเขาป๋าอันไปล้านนั่นยังก่อนหลังว่าไหม
ครับผมเมื่อกี้ก็
ว่านี้ฝ่ายนะ
ถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมก็
สตอรี่เมื่อกี้
เป็นเรื่องจริงครับผม
เขาบอก
ป๋าหนีเนาะ
ไฟป่ะ
กินแต่เหล้าไร
ไปมา
ไม่
สร้างภาพเรื่องละ
มาที่ยังไม่สาย Let's break it out the door. Say hi สักขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No, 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 no.